พรถ้ำนาคาดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หากลูกหลานประมาทล่วงเกิน ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ขอได้โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานทุกๆคน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ลูกให้หลานทุกท่านทุกคน อุดมทรัพย์ด้วยโภคทรัพย์สมบัตินานาประการ ขอให้ปวงเทพเทวาทุกท่านทุกพระองค์ หนุนดวงหนุนส่ง หนุนเฮงหนุนปัง โชคดี ดวงดี รุ่งเรืองดี ร่ำรวยดี งานดีตลอดปี ตลอดไปด้วยเทอ
สาธุ
ญ สาธุ ท่านเจ้าภาพตั้งจิตเป็นสมาธิละทุกสิ่งวางทุกอย่างทำใจให้ว่างเพื่อรองรับญาณบารมีของเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาประทานพรชัยในพิธีกรรมครั้งนี้ไปพร้อมๆกัน กราบนอบน้อมคุณพระพุทธสุดเลิศประเสริฐล้ำกราบนอบน้อมคุณพระธรรมช่วยอำนวยช่วยรักษา กราบนอบน้อมคุณพระสงฆ์ผู้ทรงซึ่งอภิญญา กราบนอบน้อมผู้อือรือ ผู้มีเมตตาประทานพรเอ่ยสาธุ
สาธุ
สุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสิ่งที่เป็นมงคลทั้งหลายจงมีแด่ท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกตนกัลยาณมิตรทุกท่านประนมมือขึ้นน้อมวันทาต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์น้อมวันทาขอบารมีทิพย์ขอบารมีธรรมอันประเสริฐจงเปิดเป็นโภคทรัพย์เปิดเป็นมงคล อันอุดมช่วยอำนวยพรให้พิธีกรรมพิธีการในครั้งนี้ศักดิ์สิทธิ์สมดังตั้งจิตอธิษฐานทุกประการพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดโภคทรัพย์เปิดอำนาจเปิดวาสนาเปิดบุญบารมีเปิดมหามงคลด้วยนะโมพุทธายะขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้ากระหม่อมผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาจง มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพรายจงมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคราชจงมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการจงมาเป็นดวงใจขอสัพพมงคลชัยอันประเสริฐสัพพพรชัยใดๆ อันอุดมและล้ำเลิศจงบังเกิดเป็นโภคทรัพย์และบารมีกับคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโญ สังฆบูชามหาโภควโหติ โรกนัตถังอภิปูชยามิ นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ พุทธังบังเกิด เปิดโลกโลกวิโทเวโสทยิ ธัมมังบังเกิด เปิดโลกโลกวิโทเวโสทยิ สังฆังบังเกิด เปิดโลกโลกวิโทเวโสทยิ พุทโมทะลุโปร่งฟ้า พุทโปร่งดินโปร่งสายสิญจน์ โปร่งมหาสมุทรสาคร พุทธโกสาลังกาสิงหละเปิดสา พุทโธเปิดปล่อง ธัมโมเปิดช่อง สังโฆเปิด เปิด เปิด สำเร็จ สำเร็จ วันทิตวาคูอัจจริยังอหังปูเชมิ ทุติยัมปิวันทิตวาคูอัจจริยังอหังปูเชมิ ตติยัมปิวันทิตวาคูอัจจริยังอหังปูเชมิ นมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนัตถังโกอัจจริยังจงมาประสิทธิเม ทุติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนัตถังโกอัจจริยังจงมาประสิทธิเม ตติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนัตถังโกอัจจริยังจงมาประสิทธิเม สาธุ อุกาสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทุกๆ ท่าน ทุกๆ พระองค์ ขอจงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีบวงสรวงสักการะอัญเชิญบารมีแห่งองค์พญานาคราชทั้งเก้าพระองค์ มีปู่อือรือผู้เป็นประมุขประธาน ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่บนภูลังกาแห่งนี้ บรมครูปู่ฤาษี 108 พระองค์ ครูบาอาจารย์ทุกๆ พระองค์มาเป็นสักขีพยาน และอำนวยอวยพรให้พิธีกรรมในวันนี้ ประสิทธิให้พิธีกรรมในวันนี้ จงเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
สาธุ
สิทธิพุทธัง สิทธิธัมมัง สิทธิสังฆัง พุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเม แสงแห่งเทียนที่ท่านเจ้าภาพได้จุดขึ้นนั้น ขอแสงบารมีจงบังเกิดขึ้นฉับพลันในสถานที่ประรำพิธีนี้ ด้วยแสงญานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์เหล่าเทวฤทธิ์แห่งเทวาเทพยดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ห้องช่องบาดาล ขอจงเสด็จลงมา ณ ประรำพิธีนี้ด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังมะคะวันตังอภิวาเทมิสาธุสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิสาธุ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจ้าเมื่อแม่มาอยู่แล้ว ลูกขออัญเชิญพระแม่ธรณีรับโภชนาทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวงเทวาเหล่านาคาธิบดีพร้อมทั้งบริวารเสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้จงเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดโอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยขอท่านเท้าไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมีพระแม่ธรณีจงเปิดธรณีกาลบัดนี้อินจนะวันตสโนโอมะปฏิอินทาอินพรหมอินสักแม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงมาชุมนุมห้อมร้อมขอบารมีพระแม่ธรณีจงเปิดธรณีกาลบัดนี้ลูกจะกระทำสิ่งใดขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีทุกประการอีกทั้งพญายมเนราทั้งหลายมาชุมนุมห้อมร้อมมาประสิทธิ์ประสาทพรมาเป็นประธาน และอำนวยอวยพรให้กับท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคนที่นั่งและยืนอยู่ในประรำพิธีนี้สิ่งใดที่ไม่ดีขอจงปิดกั้นสิ่งใดที่ดีแล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมหาสุโนนะโสทิเตมหาติติยมกะปิตายโสโอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยเบื้องต้นขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศลงมาจุติณสถานที่ข้าพเจ้าทำพิธีด้วยการระบัดนี้อีทางอประสิทธิเมด้วยเถิดนะพระเจ้าข้า เรตวานาเมตังสเมตาปาทันตาอวิเกตาจิตาปเรตังวนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเต จันตริเค วิมาเน ทีเปราเทจะคาเมตรุวนาคาหเนเกวัตุมิเกเตปุมาจยันตุ เทวาธาราธาราวิสเมยคคันธปนาคติทันตา สันติเกยังโมเนวราชนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนะกาโรยัมมาทันดาธัมมัสสวนะกาโรยัมมาทันดา ธัมมัสสวนะ กาโล อายัมภาทันตา สาธุสโกเวทินโทข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าวสกะอมรินทร์อินทาธิราชเจ้าจอมโรโรกาพร้อมทั้งเทพยดาเจ้าส่วนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่ว16ห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้รับสดับสารตามที่ประสดขอโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าจะอัญจุรีอัญเชิญท้าวพิฆเนศประวิษณุกรมเพชรรูปัญญาสดและไกรสอนซึ่งเป็นพิธีกรแต่เดิมมา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาและคุ้มครองและป้องกันอันตรายอย่าได้มากล้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้นะโมอันว่านมัสการข้าพเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นอธิบดีพระอิศวรเป็นผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกียรติไกรเลิศลาข้าพเจ้าอภิวันทนียบูชาอันหนึ่งพระอุมาปกวดีศรีโสมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมคลายอันหนึ่งพระเพลิงพระพายพระพรหมยมการท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีแม่พระธรณีแม่พระคงคาปสุริยันจันเจ้าทั้ง12พระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอยกกรขึ้นเหนือเสียนต่างธูปเทียนชวราปรารถนาตามถวายมีข้าวตอกดอกไม้ปลายบุผาช่อคันอรชรบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิ์ด้วยมนตายฤทธิ์ จงประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าผู้อาราธนามาดังข้าพเจ้าจะอ่านโองการขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทุกชั้นฟ้าทุกราศีอัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งตามประจักษ์ตามหลักการอันมีพระสยมพรหมยานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุรีท่านท้าวมารีราชสหัสไตรไตรตรึงอัญเชิญถึงท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ยังมีเราอมรินทร์อินทาสมเด็จพระแม่อุมาเทวีพระนางรัตมีพระนางสุรวดีและยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบด้วยบุญยฤทธิ์อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาเหล่าเทเวศเทวาขอจงมาช่วยกันในวันนี้ด้วยเถิดใช่แต่เท่านั้นท่านท้าวตมภูทวีปเจ้ากรุงพารีพระภูมิเจ้าที่ที่เรืองอำนาจเมื่อได้ยินเสียงร้องก้องประกาศด้วยใจใสสะอาดปราศจากราคีทั้งแม่ธรณีแม่พระคงคาแม่พระเพิงแม่พระพายแม่ ทั้งแม่พระโพธิ์ศพและท่านพระพิรุณอันมีพระเดชพระคุณที่ยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้ามีใจพักศรัทธาข้าทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตาพญายมราชยมบาลท่านท้าวเทวทูตนายตะวันขอจงเสด็จมา ป้องกันอันตรายขอให้ปัดโรคปัดภัยปัดเสนียดจัญไรบันดาลโชคให้มีชัยข้าพเจ้าขอให้เชิญท่านทั้งหลาย ให้มาประชุมกันในวันนี้ขออัญเชิญเสด็จสู่โรงราชพิธีทุกๆพระองค์ณบัดนี้ด้วยเถิด นอกจากนี้ยังมีเทพนารีทั้งหลายที่ไม่อาจ